ครับน้องว่าไง
เออขอขอขอดูหมายครับ
ไปไม่ได้ครับน้องตอนนี้เป็นหมายเรียกพี่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะน้องนะอย่างนี้มันจะเป็นการขัดขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานหรือเปล่า
ไม่ แต่เขา
นะบอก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 ทางผู้บังคับบัญชาหน่อยว่าพี่มาส่งหมายเรียกแค่นั้นเอง เออนะไม่งั้นมันจะเป็นการขัดขวางปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่นะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณป้อมรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยวิภาวดีรังสิต หกสิบ นะคะพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องพยายามทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านว่ามีความจำเป็นจะต้องเข้าไปส่งหมายเรียกให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งหลังจากที่ได้รับอนุญาตให้ผ่านเข้าไปดำเนินการพนักงานสอบสวนใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีก็กลับออกมานะคะ หมายเรียกนั้นคาดว่าเป็นหมายเรียกในคดีสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินระบุสถานที่เป็นของกองบังคับการตำรวจนครบาลสองวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามเพิ่มเติมกับร้อยเวรผู้นำส่งหมายเรียกนะครับได้ข้อมูลว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่อยู่บ้านครับทำให้ไม่สามารถนำส่งหมายเรียกได้เนื่องจากกฎหมายเนี่ยกำหนดให้การส่งหมายเรียกต้องส่งกับเจ้าตัวหรือสามีภรรยาญาติหรือผู้ปกครองเท่านั้นครับโดยจะพิจารณานำส่งอีกครั้งตามวันเวลาที่เหมาะสมนะครับ ขณะที่หนังสือหมายเรียกอีกฉบับครับถูกส่งให้กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยเนื่องจากเป็นการออกหมายเรียกตำรวจระดับสูงนะครับต้องส่งให้กับผู้บังคับบัญชาครับให้เป็นผู้รับทราบและดำเนินการเรียกผู้ใต้บังคับบัญชามาด้วยตัวเองครับ
ส่วนคนที่ตำรวจต้องการจะให้หมายเรียกก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะคะเปิดเผยถึงกรณีนี้บอกว่ามีคนที่บ้านโทรแจ้งแล้วแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่ายังไม่มีการรับหมายเนื่องจากตอนนี้อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจติดตามนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ค่ะ
ยังไม่ทราบเลยเพราะอยู่ยังทานอยู่เชียงใหม่อยู่นะยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะ
แต่
คือก็ทราบจากข่าวยังไม่รู้ว่าเป็นหมายอะไรเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานก่อนทำงานก่อน
แต่ก็เป็นไปตามขั้นตอนใช่ไหมคะบิ๊กโจ๊ก
นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ได้กังวลใช่ไหมครับพี่โจ๊กไม่ได้กังวลไม่ได้กังวลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานก่อน
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นมีกำหนดเดินทางกลับในช่วงเย็นวันอังคารหน้านะคะแล้วก็วันเดียวกันก็มอบหมายให้ทีมทนายความไปชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้ผ่านสื่อมวลชนแล้วจะพิจารณาว่าการออกหมายเรียกครั้งนี้ผ่านกระบวนการสอบสวนโดยชอบแล้วหรือไม่ สำหรับการออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์สืบเนื่องมาจากการสืบสวนขยายผลพบความเชื่อมโยงทางการเงินกับผู้ต้องหาในคดีเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายเจ๊พิมพ์ในสถานที่ของท้องที่สน.เตาปูน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ มีการออกหมายเรียกไปแล้ว
ซึ่งหมายเรียกนี้นะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยขอออกหมายจับเพิ่มเติมไปแล้วด้วยนะครับ
หลายคนนะคะ ค่ะ
แล้วศาลเนี่ยก็ออกหมายจับให้ตามคำร้องครับโดยมีตำรวจสามนายแล้วก็พลเรือนอีกหนึ่งคนครับซึ่งทั้งหมดเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนไปแล้วครับ โดยให้การปฏิเสธนะครับแล้วก็ได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนวางหลักทรัพย์คนละ หนึ่งแสน บาทครับ